สรุปผลการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพลี ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 1. งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ 1.1 จำนวนผู้เรียนประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพลีมีจำนวนผู้เรียนในภาคเรียนที่ 2/2566 และภาคเรียนที่ 1/2567 รวมจำนวน 554 คน 1.2 จำนวนผู้คาดว่าจะจบและผู้จบการศึกษา ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพลี มีจำนวนผู้เรียนที่คาดว่าจะจบการศึกษา ทุกระดับจำนวน 109 คน และมีจำนวนผู้ที่จบการศึกษา ทุกระดับจำนวน 65 คน คิดเป็นร้อยละ 59.63 1.3 การสอบ NNET ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพลี มีจำนวนผู้มีสิทธิสอบ NNET ทุกระดับจำนวน 68 คน และมีผู้เข้าสอบ ทุกระดับจำนวน 62 คน คิดเป็นร้อยละ 91.18 1.4 กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนมีดังนี้ โครงการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณพระมหากษัตริย์ โครงการประกวดโครงงานเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้นวัตกรรมการจัดการขยะอย่างยั่งยืน โครงการโรงเรียนสีเขียว และการศึกษาสีเขียวในประเทศไทย เพื่อสร้างความเท่าเทียมด้านทักษะดิจิทัล โครงการค่ายเพศวิถี และพัฒนาทักษะชีวิต โดยใช้กระบวนการลูกเสือ โครงการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต มีภูมิคุ้มกันที่ดี พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของโลก โครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และความสามารถในการอ่านคิดวิเคราะห์ รูปแบบ STEM Education โครงการเสริมสร้างการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย 2. งานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง 2.1 โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 31 ชั่วโมงขึ้นไป เป้าหมาย 81 คน ผลการดำเนินงาน 98 คน กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจ เป้าหมาย 144 คน ผลการดำเนินงาน 376 คน มีหลักสูตรอาชีพที่สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ได้แก่ หลักสูตรการสานตะกร้าจากหวายเทียม การจักสานผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ การสานตะกร้า และกระเป๋าด้วยเส้นพลาสติก การทำไม้กวาด และการทำพรมเช็ดเท้าเพื่อการค้า ในส่วนของการจัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชน และกิจกรรมการเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานทุกโครงการสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ ซึ่งมีรายละเอียดของกิจกรรม ดังนี้ 2.2 การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการเสริมสร้างสุขภาพสร้างกำลังใจ ผู้สูงวัยสุขภาพดี โครงการการดูแลสุขภาพอนามัยด้วยสมุนไพร 2.3 กิจกรรมพัฒนาสังคม โครงการรณรงค์และส่งเสริมการลดปริมาณขยะในชุมชน โครงการการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคไข้หวัดใหญ่ กิจกรรมการเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการพัฒนาชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการสกรนี้มีรัก ปลูกผักแบ่งปัน 3. งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต 3.1 กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชน เป้าหมาย 2,000 คน ผลการดำเนินงาน 2,267 คน 3.2 กิจกรรมส่งเสริมการอ่านของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลประกอบด้วย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านหน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบาย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด รวมเป้าหมายทั้งสิ้น 2,456 คน มีผลการดำเนินงาน 3,835 คน และ 3.3 กิจกรรมจัดสร้างแหล่งการเรียนรู้ในระดับตำบลเป้าหมาย 90 คน ผลการดำเนินงาน 90 คน 4. งานพัฒนาบุคลากรและสวัสดิการ ได้จัดทำโครงการเพื่อพัฒนาบุคลากรเพิ่มสมรรถนะการปฏิบัติงานของบุคลากร ประกอบด้วย โครงการพัฒนาศักยภาพครูด้านการออกแบบการเรียนรู้ STEM Education เพื่อกระตุ้นกระบวนการการคิด และแก้ปัญหาให้กับผู้เรียน โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการวัด และประเมินผลการเรียนรู้ หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โครงการพัฒนาบุคลากร อบรมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแพลตฟอร์มการเรียนรู้ Digital Learning Platform เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต 5. ผลงานดีเด่น Best Practice คือการพัฒนาทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรมผ่านกิจกรรมสเต็มศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพลี ได้ดำเนินการพัฒนาครูให้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนรู้แบบ STEM Education ผ่านการฝึกอบรม และนำไปใช้พัฒนาการจัดการเรียนรู้ และส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ มีความสามารถในการแก้ไขปัญหา มีความสามารถในการคิดสร้างสรรค์และสร้างนวัตกรรมได้ ด้วยการจัดการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การทำโครงงาน ครู และผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในทุกกระบวนการเรียนรู้ และได้ลงมือทำจนเกิดผลลัพธ์ พัฒนาต่อยอดเป็นโครงงานต่างๆ มากมาย จนได้รับรางวัล การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภท นวัตกรรมจากขยะสำหรับนักศึกษา สกร ระดับพื้นที่ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 จากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิต